สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เสียชีวิตแล้วดารารุ่นใหญ่ วงการบันเทิงเศร้า ข่าวร้าย ปิยะ ตระกูลราษฎร์ ดารารุ่นใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้า หลังเพจเฟซบุ๊กไทยบันเทิง ไทย พี บี เอส รายงานว่า ปิยะ ตระกูลราษฎร์ มีชื่อเสียงจากบทนำในภาพยนตร์เรื่องครูบ้านนอก สองห้าสองหนึ่ง และงานแต่งเพลงลูกทุ่ง โดยเฉพาะเพลงไก่จ๋าที่โด่งดัง และเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ ซึ่งในช่วงหลังเจ้าตัวป่วย และต่อสู้รักษาตัวมาอยู่อย่างยาวนาน จนล่าสุด สอง พฤศจิกายน ปิยะ ตระกูลราษฎร์ได้จากไปแล้วที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ด้วยวัย หกสิบแปด ปี ปิยะ ตระกูลราษฎร์เกิดที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ที่บ้านมีฐานะยากจน จึงจบการศึกษาชั้น มศห้า แล้วมาทำงานอยู่ในกรุงเทพ เคยเป็นลูกศิษย์วัด เป็นช่างตัดผม รับจ้าง แบกของในตลาด ขับรถสามล้อถีบ เริ่มเข้าสู่วงการ จากการเป็นตัวประกอบภาพยนตร์ ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งหก ในภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้แสดงในฐานะตัวประกอบคือเรื่อง นี่หรือชีวิต ภาพยนตร์ขนาด เจ็ดสิบ มม เรื่องแรกของเมืองไทย จากการกำกับของชุติมาสุวรรณรัตน์ ซึ่งนำแสดงโดยสมบัติเมธานี และทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา โดยปิยะรับบทบุรุษพยาบาล ปิยะรับบทนำครั้งแรกในปีพศสองห้าสองหนึ่ง จากภาพยนตร์สะท้อนปัญหาสังคมเรื่องครูบ้านนอก กำกับโดยสุรศรีผาธรรม จากบทประพันธ์ของคำหมานคนไค แสดงคู่กับวาสนาสิทธิเวช ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้เป็นอย่างมาก จนได้แสดงภาพยนตร์ในแนวนี้อีกหลายเรื่อง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ